สวัสดีครับ พบกับ ฟาร์มวัว by ช่องทนายอีกแล้วนะครับ นี่มาอัปเดตหลังจากที่ห่างหาย ทันถ่ายคลิปไปนานครับ มาเบิ่งว่ามื้อนี้ <laughs> นี่ครับ ปีเตอร์ นี่งัวน้อยครับนี่ครับตัว ภูมิใจเสนอนะครับตัวนี้ท้อง คลอดเดือนนี้แหละครับ นี่ประมาณสิ้นเดือน เป็นเพิ่นว่า จะคลอดแล้ว งามบ่ครับ ส่วนตัวอื่นๆล่ามไว้ทุ่งนาพุ่นครับ เดี๋ยวไปถ่ายให้เบิ่ง นี่มาพามาเบิ่งงัวท้องก่อน นี่ครับ งัวกินอิ่มเลย นะครับมาเบิ่งอีขาว ท้องเสียครับมื้อวานนี่ได้ฉีดยานี่ ยังบ่มีแห้งอยู่ครับ ฉีดยากับ ยาเม็ดครับ เม็ดผสมน้ำให้มันกิน แต่ก็ สดใสขึ้นจักหน่อยอยู่ครับ หมอเพิ่นว่าเด้อ ครับบรรยากาศ หม้องเลี้ยงงัว ในคอกคือเก่าครับ เดี๋ยวสิมีโปรเจกต์ เฮ็ดคอกใหม่อยู่นะครับ เดี๋ยวสิมาถ่ายเบิ่งครับ ว่าสิเป็นจั่งใด ครับมาละ ขามมาโลด ไปไสลูก เดี๋ยวพาไปเบิ่ง พ่อพันธุ์ครับ บรรยากาศ ฝนตกครับเมื่อคืนนี่ ภาคอีสานฝนตก พ่อพันธุ์เราครับ อยากขึ้นแล้ว ครับมื้อนี้ก็ แค่นี้ครับมาอัปเดตให้เบิ่งซื่อๆครับ หลังจากที่บ่ได้ลอง คลิป หลาย เดือน ครับ ส่ำนี้แหละครับ